ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ที่วันก่อนเจี๊ยบได้ทำดอกกุหลาบที่ใช้ทำไม้กระถินไปให้รับชมกันนะคะ ก็กลีบแบบนี้นะคะ กลีบกุหลาบแบบนี้นะคะ ยังสามารถทำเป็นกุหลาบที่ใช้ในตุ้มอุบะพวงมาลัยได้ด้วยนะคะ เจี๊ยบก็เลยว่าเดี๋ยวคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบทำให้ดูมีทั้งดอกตูมแล้วก็ดอกบานนะคะ ก็นะคะสำหรับอุปกรณ์นะคะก็จะมีกลีบดอกค่ะ สีแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ เลือกสีได้เลยนะคะ อยากให้เจี๊ยบทำเป็นสีเข้มสีอ่อนเลือกมาได้เลยนะคะ กาวสำหรับทำดอกไม้นะคะ โดยเฉพาะเลยสีจะเป็นแบบนี้นะคะ ขาวๆขุ่นๆดีมากเลยนะคะ ดอกไม้นะคะ แห้งไว ดอกไม้เซ็ตตัวได้ไวค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ กาวสำหรับทำดอกไม้โดยเฉพาะค่ะ แล้วก็จะมีกลีบเลี้ยงนะคะ กลีบเลี้ยงสำหรับดอกตูมแล้วก็ดอกบานนะคะ แล้วก็เป็นเม็ดโฟมเสียบก้านลวดนะคะ เพื่อที่ใช้ทำตุ้มของดอกข้างในนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะนะคะสำหรับดอกตูมก่อนนะคะ อันดับแรกคือดอกตูมก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ทากาวค่ะ ทากาวนะคะ ไม่ต้องทาเยอะนะคะ ไม่ต้องเยอะเลยนะคะ แต้มลงไปเลยค่ะ แล้วก็เสียบก้านลงไปค่ะ พับสามเหลี่ยมเหมือนเดิมค่ะ พับสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะเวลาเรามองจากหน้าดอกจะได้ไม่เห็นตัวเม็ดโฟมข้างในนะคะ จะได้สวยงามตามเหมือนธรรมชาตินะคะ แบบนี้นะคะ หุ้มขึ้นไปค่ะ หุ้มขึ้นไปจับเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ แต้มกาวเล็กน้อยนะคะ ถ้าเกิดว่ากาวที่เราแต้มตอนแรกมันน้อยเกินไปนะคะ หุ้มขึ้นไปเลยค่ะ ตูมชั้นที่หนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แล้วค่ะ ตูมชั้นที่สองนะคะ เราก็ทากาวเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ ทากาวเลยค่ะ โดยรอบนะคะ เสียบก้านลงไปค่ะนะคะ แล้วก็รอยต่อของชั้นนี้นะคะ ให้อยู่กึ่งกลางของชั้นถัดไป จับขึ้นมาค่ะ แล้วก็ดันขึ้นนะคะ ใช้มือประคองเล็กน้อย ไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะจนเกินไปนะคะ แล้วก็หุ้มขึ้นไปค่ะ หุ้มขึ้นไปนะคะ กลีบสุดท้ายอย่าลืมซ่อนปลายนะคะ ของกลีบดอกค่ะ เพื่อเก็บรายละเอียดนะคะ ดอกจะได้เรียบร้อยสวยงามค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่กลีบเลี้ยงได้เลยค่ะ ใส่กลีบเลี้ยงนะคะ ทากาวลงบนกลีบเลี้ยงนะคะ ทากาวลงมันลงลงบนกลีบเลี้ยงค่ะ แล้วก็หุ้มขึ้นไป จับหุ้มขึ้นไปเลยค่ะ นะคะ แค่นี้เองนะคะ ติดกาวหุ้มขึ้นไปได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกกุหลาบตุ้มนะคะ ใช้ทำเป็นตุ้มอุบะพวงมาลัยได้นะคะ แบบนี้สวยมากเลยนะคะ ลองทำกันดู ชอบสีอะไรแจ้งสีมานะคะ น่ารักมากสวยมากเลยค่ะ กำลังขนาดกำลังพอดีกำลังน่ารักนะคะ ดอกไม้จากกระดาษสานะคะ